สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้านะครับก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาดูผลวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับลาวกาชาดเนาะออก หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ห้า จุดวินนะครับ จุดวินเข้านะครับ เข้าที่ ห้า กับ ศูนย์ นะครับ ส่วนเลขเด่นของผมหลุดเนาะ เลขเด่นของผม แปด กับ สี่ เน้นที่ สี่ จับได้แค่ สี่ศูนย์ นะครับ มันออก ห้าศูนย์ เนาะ ก็ข้ามทั้งสองอันเลยนะครับ <laughs> ข้างบน สามศูนย์ ล่าง ห้าศูนย์ ข้าม สี่ เอาไว้ตรงกลาง เลข สี่ ไว้ตรงกลาง ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับ ชุดวินเข้านะครับ เด่นวิ่งลูดหลุดนะครับ ตัวเจาะหลุดนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดชุดวินเข้า ห้าศูนย์ นะครับ กลับมาดูดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์ vip นะครับ ผลออก เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ ก็เน้นในที่เลขหนึ่งนะครับ ชุดวินมีเลขหนึ่งเนาะ มีเลขหนึ่งตัวเดียวสำหรับดาวโจนส์เลขหกมันกลับหัวนะครับ ก็จับให้นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ เพราะเลขหกมันกลับหัว <laughs> ผมนี่ ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆสำหรับหกกับเก้า ยอมรับเลย นะครับ ก็ถือว่า แนวทางนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูปอย่างเดียวนะครับสำหรับดาวโจนส์วานนี้เนาะนะครับเข้าที่เลขหนึ่ง ส่วนชุดวินพิเศษนะครับ ชุดวินพิเศษก็ถือว่าเข้าที่หนึ่งเก้านะครับ ที่ดาวโจนส์นะครับ ก็สองแนวทางเนาะ มันได้แค่ศูนย์สี่นะครับ มันออกศูนย์สาม ศูนย์ห้าเนาะ ส่วนกาชาด ส่วนอันนี้ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับวินพิเศษนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับแนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับลาวกาชาด แล้วก็ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ vip ก็มาดูลาวกาชาดกันก่อนนะครับลาวกาชาดวันนี้ชุดวินผมปล่อยชุดวิน วันนี้ได้กี่ตัวเรามาดู วันนี้ได้หกตัวเหมือนเดิมนะครับหกตัว ก็จะเป็นเลขเจ็ดสองแปดสามหนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ดสอง แปดสาม หนึ่งศูนย์ เด็กเด่น ได้เลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ ส่วน ตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมเน้นในที่เลขเจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดแปด เจ็ดสาม ผมจับแค่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเจ็ดสอง นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับที่ สามสองเจ็ด นะครับ เน้นในที่สามสองเจ็ดตัวเดียวนะครับแต่ติดตัวกันไว้ตัวหนึ่งนะครับผมกันได้ตัวหนึ่ง คือสี่เจ็ดแปด นะครับเจ็ดแปดตัวนี้นะครับ เน้นในที่เลขเจ็ดนะครับ วันนี้ถามว่าชุดไหนสวย ผมชอบสามผมชอบสองชุดนะครับ ผมชอบชุด นี้นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองนะครับ ครับใครไม่ชอบตัวที่ผมจับก็สามารถจับเอาในชุดวินก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับก็สามารถเลือกจับได้นะครับ ผมจะเน้นเลขเจ็ดถ้าท่านชอบเลขสองท่านก็จับสองแปด สองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์นะครับ หรือท่านจะวินเอาเลยก็ได้นะครับ กลับไปต่อที่ดาวโจนส์เนาะดาวโจนส์ชุดวินวันนี้ สองหนึ่ง เก้าห้าศูนย์หก ดาวโจนส์นะครับสองหนึ่ง เก้าห้า ศูนย์หก ส่วนเลขเด่น เลขเด่นได้ที่เลขสองกับเลขหนึ่งนะครับ เลขสองกับเลขหนึ่ง มาดูผมจับนะครับผมจะจับให้เหมือนกันนะครับ ผมเน้นให้ที่ เลขหนึ่ง สำหรับแนวทางวันนี้เน้นให้ที่เลขหนึ่งนะครับ ก็จับไล่เลยครับสี่ตัวนะครับก็จะเป็น หนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหก ครับ ก็ระวังสองหนึ่ง หนึ่งสองมาด้วยกันนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็จับให้สองชุดนะครับก็จับให้ที่ สองหนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่งห้า ก็ถามวันนี้ผมชอบมันจะมาด้วยกันหรือเปล่าสองกับหนึ่งเพราะมันติดสองด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เอาสองหนึ่งแล้วกัน นะครับ ก็ชุดที่น่าเล่นก็คือชุดนี้นะครับ สองชุดนี้ จะเป็นหนึ่งศูนย์ นะครับเอาแค่นี้นะครับสองชุด เรามาดู วินรวมนะครับสำหรับกาชาดกับดาวโจนส์นะครับ ก็เอาเลขเด่นทั้งสองแนวทางนะครับ เพราะว่ามันบางทีมันสลับกันออกนะครับ แต่ว่าใครได้ติดตามเนาะส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ทราบดีคำว่าวินนะครับวินรวมนะครับก็คือเอาไปได้ทั้งกาชาดและก็ดาวโจนส์นะครับ เรามาดูเลขเด่นนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสองนะครับส่วนตัวนี้ได้สองหนึ่ง ก็ได้แค่เลขหนึ่ง นะครับจะเป็นเจ็ดสองหนึ่ง ส่วนเลขเด่นกำลังวันนะครับของวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบแปดกำลังวันติดเลขหนึ่งนะครับติดเลขหนึ่ง ส่วนพรุ่งนี้นะครับกำลังวัน กำลังวันผมเขียนไว้ไหนนี่ กำลังวันมันติดเลขสองเหรอ กำลังวันติดเลขสองนะครับ ของพรุ่งนี้ ก็มีอยู่ในอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็ขอเติมเลขติดแล้วกันเนาะ คือเลขห้า เพราะกำลังวันมันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ทั้งของวันนี้และของพรุ่งนี้นะครับ ของพรุ่งนี้เลขสองนะครับ ของพรุ่งนี้เลขสอง นะครับของพรุ่งนี้คือเลขสองนะครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับก็ไม่เพิ่มเติมนะครับ ได้สี่ตัวก็คือสี่ตัวเนาะ ก็ลองเอาไปจับดูนะครับ แต่สองแนวทางมันติดที่เลขสองนะครับเลขสอง ก็ระวัง เลขเบิ้ลสองสองนะครับ เลขเบิ้ลสองสอง ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับพอผมพูดไปเลขมันเยอะก็ยังงงกันนะครับ ครับก็เลือกเฉพาะนะครับเลขเด่นใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเลขเด่นนะครับวิ่งรูดส่วนตัวนี้ใครจะเอาไปวินนะครับก็ได้ทั้งสองอันนะครับนี่คือวินของใครของมันนะครับ กาชาดก็คือกาชาดดาวโจนส์ก็คือดาวโจนส์นะครับแต่ตัวนี้เป็นวินรวมนะครับ ก็สามารถเอาวินได้ทั้งสองอันถ้าท่านจะเล่น หรือว่าท่านจะนำไปใช้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์นะครับเที่ยงคืน สามสิบ นาทีคือผลออกนะครับ คือเป็นของวันใหม่ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ